ปลดล็อกเทคนิคการรักษาภาวะมีบุตรยากด้วยนวัตกรรม ไอ วี เอฟ เพิ่มโอกาสสำเร็จในการตั้งครรภ์ โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองเล็งเห็นความต้องการในการมีบุตรในปัจจุบัน และพบว่าปัจจุบันคู่สมรสหลายคู่มักประสบปัญหาภาวะมีบุตรยากเมื่อพร้อม ทั้งที่อายุยังน้อย หรืออาจรอคอยนานโดยไม่ทราบปัญหาที่เป็นอุปสรรคต่อการตั้งครรภ์ จากสถิติพบว่าภาวะมีบุตรยากเกิดจากฝ่ายหญิงมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และฝ่ายชาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจเกิดจากทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะผู้หญิงเมื่ออายุเกิน สามสิบ ปีขึ้นไป นอกจากนี้ยังมีอีกหลายสาเหตุร่วมด้วย โดยภายในงานจะมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้นวัตกรรม ไอ วี เอฟ พร้อมด้วยการรู้เทคโนโลยีที่จะเพิ่มโอกาสความสำเร็จและการบรรยายความรู้จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ อาทิ เพิ่มโอกาสความสำเร็จในการมีลูกด้วยนวัตกรรม ความก้าวหน้า ไอ วี เอฟ และการคัดกรองโครโมโซมตัวอ่อน เพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ด้วย เอ็น จี เอส โดยแพทย์หญิงวีนา ครุฑสวัสดิ์ สูตินรีแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ เป็นต้น
ครับก็ในในวันนี้นะครับโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองของเราเนี่ยก็ได้จัดงานของที่เป็นเทคนิคปลดล็อกนะครับแก้ปัญหาการมีบุตรยากเนี่ยก็เพื่อที่จะส่งเสริมในเรื่องจริงๆแล้วก็ทั้งนโยบายรัฐบาลในอดีตที่อาจจะอยากให้คนไทยเอ่ยมีมีเพิ่มจำนวนบุตรให้มากขึ้นนะครับแล้วก็เนื่องด้วยโรงพยาบาลเราเองก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการ เวชเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์นะครับโดยศูนย์ Excellent ไอ วี เอฟ Center เนี่ยซึ่งของเราเนี่ยมีทั้งแพทย์เฉพาะทางนะครับนักวิทยาศาสตร์แล้วก็แลบของเราซึ่งเป็นสามารถทำในโรงพยาบาลเองได้หมดครบวงจรด้วยเทคโนโลยีนะครับที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ pre-implantation genetic testing แล้วก็ next generation sequencing เหล่านี้ซึ่งมันจะนำมาสู่การคัดกรองนะครับตัวอ่อนที่มีคุณภาพแล้วเราก็มองเห็นว่าเรื่องนี้ในปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยเราเองเนี่ยมีคนมีบุตรยากมากขึ้นเยอะเลยนะครับเนื่องเนื่องจากสถานการณ์ทั้งภาวะต่างๆไม่ว่าจะมลพิษหรือความเครียดในการทำงานรถติดเอ่ยอาหารการกินการนอนหลับไม่พอนะครับเรื่องเหล่านี้มันมีผลทั้งนั้นเลยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย คนที่อาจจะตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่แต่งงานร่วมกันเนี่ยก็อาจจะมีอายุมากขึ้นกว่าในอดีตในอดีตถ้ายังมีอายุน้อยเนี่ยก็อาจจะมีบุตรไม่ได้ยากมากนะครับตรงนี้เราก็เลยมองเห็นว่าเราเนี่ยอยากจะ ให้ประชาชนเนี่ยได้เห็นความสำคัญเรื่องนี้ แล้วเราก็มีความพร้อมในการดูแลเรื่องเหล่านี้ด้วยครับ
ก็ที่ศูนย์ของเรานะคะก็คือ Excellent ไอ วี เอฟ Center เนี่ยเรามีการให้บริการแบบครบวงจรนะคะเริ่มตั้งแต่การเอ่อ counseling ก็คือคุยกับคนไข้นะคะเอ่อหาสาเหตุในเรื่องของการมีบุตรยาก แล้วก็รักษาตามสาเหตุนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อการทำส่องกล้องเอ่อผ่าตัดนะคะถ้าเกิดว่าคนไข้มีปัญหาในเรื่องของเช่นช็อกโกแลตซีสต์หรือว่าเนื้องอกมดลูกก่อนที่จะมาทำทำกระบวนการ ไอ วี เอฟ เนี่ยเราก็สามารถแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดได้นะคะนอกจากนี้พอเราจะเข้าสู่กระบวนการทำ ไอ วี เอฟ อะค่ะทาง แลบของเราก็พร้อมในการที่จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะเช่นการ ใช้ตู้อบตู้เลี้ยงตัวอ่อนแบบอัตโนมัติในการถ่ายภาพตัวอ่อนแล้วก็ถ่ายบันทึกวิดีโอนะคะให้คนไข้ได้สามารถเห็นตัวอ่อนของเอ่อคู่สมรสเองนะคะว่าการเจริญเติบโตเป็นอย่างไรในแต่ละวันนะคะรวมถึงเทคโนโลยีในการยิง อิกซี่ หรือว่าการทำ พิกโซ อิกซี่ ต่างๆรวมถึงการคัดเลือกตัวสเปิร์มมาผสมกับไข่นะคะแล้วก็ใช้เทคโนโลยีพิเศษนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของการคัดกรองโครโมโซมตัวอ่อนก่อนการฝังตัวด้วย Next Generation Sequencing ที่ดร.ได้กล่าวไปนะคะเราก็มีการทำ แลบโดยใช้ เทคนิค ใหม่ล่าสุดนะคะที่เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกแล้วก็นำมาใช้ในตรวจที่เราเองโดยโดยไม่ต้องส่งแลบข้างนอกได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการอัตราความสำเร็จ ในการตั้งครรภ์ในการย้ายตัวอ่อนที่ตรวจโครโมโซมแล้วเนี่ยจะค่อนข้างสูงในแลบของเราค่ะ
ใช่เพราะว่าคือหนูอะหลายคนน่าจะรู้ว่ากำลังจะแต่งงานปลายปี แล้วก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวปีนี้ก็จะอายุยี่สิบห้าแล้ว แล้วก็จะมีพี่ๆที่แนะนำเนาะว่าจริงๆอะถ้าถ้าอยากมีหรือตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าอยากมีลูกหรือเปล่าก็ควรที่จะมาฝากไข่ไว้ แล้วก็ทำการเก็บไข่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เราหาพื้นที่หรือว่าหาโรงพยาบาลที่เขาไว้ใจได้อะมันเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าหลายคนจะมีความกลัว พอได้ยินคำว่า I- ไอ วี เอฟ ก็จะมีความแบบเอ้ยกลัวเจ็บ กลัวจะมีอะไรเกิดขึ้นผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องเข้ามาหาข้อมูลที่ดีค่ะ กับ laboratory กับโรงพยาบาลที่ดีเช่นกัน
การที่เราตรวจโครโมโซมตัวอ่อนก่อนที่เราจะเลือกย้ายกลับเข้าไปสู่โพรงมดลูกของคุณผู้หญิงนะคะทำให้อัตราความสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะในการทำเด็กหลอดแก้วแต่ละครั้งซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างสูงมากแล้วก็อยู่ที่มาตรฐาน standard ทั่วโลกค่ะสำหรับคู่สมรสที่ตั้งใจวางแผนอยากจะมีบุตรนะคะแนะนำให้เข้ามาปรึกษาหมอก่อนค่ะบางท่านอาจจะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของภาวะมีบุตรยากแต่ว่าการวางแผนไว้ล่วงหน้าเนี่ยจะทำให้เราได้ทราบว่าเรามีสาเหตุอะไรที่จะต้องแก้ไขก่อนไหมแล้วก็วางแผนว่าเราสามารถมีลูกที่อายุเท่าไหร่ที่เราที่เราเหมาะสมหรือว่าที่เราพอใจนะคะแล้วเราก็จะสามารถใช้เลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมในแต่ละคู่ได้นะคะรวมถึง คุณผู้หญิงที่อาจจะยังไม่แต่งงานหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะมีบุตรตอนนี้ ก็ยังสามารถมาปรึกษาหมอเพื่อจะทำการฝากไข่ไว้ล่วงหน้า เพื่อที่เวลาเราอายุมากขึ้น ไข่จะได้คงคุณภาพที่ดีณวันที่เราเก็บไข่ฝากไว้ค่ะ